นี่คือฝีมือคนไทยเว้ยเพื่อนๆโอ้โห
ถ้านับตั้งแต่วันแรกเลยก็น่าจะประมาณ 3 ปีครึ่งที่เราทำ prototype คันแรก
3 ปีครึ่ง
ไม่มี part ไหนที่เป็นการหยิบยืมเลยครับ ออกแบบเองดีไซน์เองสร้างเอง เพราะรถคันนี้เนี่ยต้องบอกตรงว่าเราไม่ได้ใช้เงินในการสร้างอย่างเดียว แต่เราใช้แรงกายแรงใจทุกๆ คนที่อยู่ในทีมในการสร้างมันขึ้นมา ไม่ได้เป็นเพียงแค่ไอเดีย on paper แล้วก็จบไป นี่มันคือไอเดียที่เราทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะ push ครับ
คันนี้เนี่ยจะไป private testing ที่สนามช้าง เป้าหมายคันนี้ครับ ถ้าได้เวลาเนี่ยเราจะพอใจ
หนึ่ง
And yo สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง loc bkk ตามติดชีวิต 4 ล้อครับผม เฮ้ย วันนี้ทุกคนความเจ๋งความเท่ของรถเนี่ย ผมจะพาทุกคนมาดูนี่เป็นไงเป็นไง อันนี้เขาเรียก clay model ใช่ไหมปกติเนี่ยเราไปโรงงาน Lamborghini ไปโรงงาน Ferrari เราก็จะเห็นโซนหนึ่งเนี่ยที่เป็นโซนแบบดีไซเนอร์เวลาเขาจะออกแบบรถสักคันหนึ่งก็จะเป็นโมเดลแบบนี้ก่อนนะครับขึ้นมาว่าเออสวยหรือยัง aero เป็นยังไงสมส่วนตามที่เราอยากได้หรือยังใช่ไหมแต่รถคันนี้ผมบอกเลย อันนี้ไม่ใช่รถจากโรงงานอิตาลีไม่ใช่รถจากโรงงานเยอรมันที่เราคุ้นหูกันครับ เพราะว่านี่คือฝีมือคนไทยเว้ยเพื่อนๆ โอ้โห หลายๆคนที่ติดตามวงการมอเตอร์สปอร์ตอาจจะเคยเห็นเคยได้ยินอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเปิดตัวไปเมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะ วันนี้ทุกคนผมพามาดูคันจริง อันนี้แค่โมเดลเล็กครับ เพราะว่าคันจริงอยู่ข้างๆผมแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูพร้อมกับเรียกว่าเป็น CEO Founder ของเจ้ารถคันนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวตามไปคุยกันเลย ไป มาถึงแล้วครับทุกคน คุณศิษย์สวัสดีครับนี่นะครับผม
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
CEO ผู้อยู่เบื้องหลังรถคันนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนสงสัยว่าอันนี้มันคืออะไรครับ รถหน้าตาเหมือนรถแข่ง
แน่นอนที่สุดครับมันเป็นรถแข่งที่เราสร้างขึ้นนะครับให้มันเป็นแบรนด์คนไทย 100% ตั้งแต่สร้างตั้งแต่ geometry ของตัวรถเลยนะครับจนถึงในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ในเรื่องของการผลิต part ต่างๆ ทั้งหมดก็คือทำโดยคนไทย 100%ครับ
ผมขอถามย้อนนิดนึงได้ไหม
ใช่ ครับ
ก่อนจะเป็นรถคันนี้ทำไมอยู่ๆถึงอยากสร้าง
อืม
รถแข่งขึ้นมาเอง เพราะมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลย
อืม
ปกติอย่างผมเนี่ยโอเคเราชอบรถ เราฝันว่าอยากมีรถสวยๆอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
ฝันว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นนักแข่งรถได้
อืม ครับ
แต่ผมยังไม่เคยฝันว่าเฮ้ยเราอยากสร้างรถเป็นของตัวเองเหรอ
อืม อืมคือต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วอ่ะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบรถแล้วก็ชอบซุปเปอร์คาร์มาตั้งแต่เด็ก
ครับ
แล้วก็วันหนึ่งมีโอกาสได้เข้าทำการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบแล้วก็ไต่รุ่นมาเรื่อยๆก็มีประสบการณ์แข่งขันในตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึง Trans Am 2 หรือว่า TA2 นะครับจนมาวันนี้ก็มีโอกาสได้ขับรถซุปเปอร์คาร์ที่เป็น Cup car แต่ในระหว่างทางเนี่ย passion ของเราตั้งแต่เด็กๆเลยอะคือมันคือการวาดรูปรถคือเรารู้สึกว่าเราอยาก้มีดีไซน์อยากใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปในรถอะไรเงี้ยถามว่าโอเคเราชอบซุปเปอร์คาร์ไหมเราชอบแต่ว่านอกเหนือจากการแค่ชอบไปซื้อมาเราชอบสร้าง
โอ ชอบเป็นคนสร้างมันขึ้นมา
อะไรอย่างเงี้ยเออใช่
เฮ้ยนี่มัน เคยเพื่อนๆดูอะไรนะเล่าเรื่องสี่ล้อของเรานะประวัติของ
อืม
Ferrari Lamborghini ผู้ก่อตั้งนี่เขาจะชอบแบบชอบสร้างนะชอบสร้างขึ้นมานี่คือไอเดียเดียวกันเลยนะ
ครับ อืม คืออย่างที่บอกครับว่าเราเองก็เหมือนกับพอเราอยู่ในวงการแข่งรถมาแล้วเราก็มีประสบการณ์กับการแข่งขันมาเราเลยกลับมาเดาตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเรายังต้องแบบจ่ายเงินไปซื้อมาขับอีกทำไมเราถึงไม่มีอะไรที่มันเป็นของคนไทยเองบ้างทั้งที่จริงๆวันนี้วงการมอเตอร์สปอร์ตในไทยก็ค่อนข้างเติบโตอย่างต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่
ครับ ใช่ แล้วพี่ๆ engineer ช่างเทคนิคคนไทยนี่เก่งมากหลายๆคนก็ถูกซื้อตัวไปอยู่ทีมต่างประเทศ
ครับ ใช่ ใช่ใช่
ทำไมเราไม่แบบสร้างของเราเองเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
นั่นก็คือที่มาแล้ววันนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแหละที่เราจะต้องแบบทำอะไรให้มันแตกต่างแล้วก็สร้างอะไรใหม่ๆให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตเมืองไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยนั่นแหละครับ
อ่า
kick off project นี้ขึ้นมา
ตอนนั้นก็เลยเป็น2 choice นะครับที่คุณศิลป์บอกว่าเอ๊ะเราจะสร้างขึ้นมาเองหรือว่าเราจะไป
อืม อืม
take over
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
Lamborghini อ๋อไม่ใช่ อ๋อ
ไม่ใช่ละ
ไม่ถ้าเรา take เนี่ยเราได้ทั้งโรงงานเลยไง
โอ้โห อันนั้นก็ค่อนข้างไกลนะฮะไม่น่าใช่ผมนะฮะ
อ๋อขี้เกียจเดินทางมันไกลมันไกลนะครับก็เลยมาเป็นคันนี้นี่
ครับ ครับผม
ไหน
ใช่
คันนี้เนี่ยชื่อแบรนด์ว่าอะไรครับ
Tera นะครับผมชื่อเต็มๆก็คือชื่อบริษัทเต็มๆก็คือ
Terra
Tera S Motor นะครับ
อืม
ก็ Tera เนี่ยก็มาจากนามสกุลของผมเองเพราะนามสกุลผมตัวเต็มคือธีระนิติแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้มันดูอินเตอร์แล้วก็ยังมีความเป็นตัวเราเราก็เลยเฮ้ยงั้น
อ่า อ่า
TERA ละกันตัดนิดนึงอะไรประมาณนี้ใช่
อ่า ก็จะตามสไตล์นะทุกคนแบบ
ที่มา
Enzo Ferrari Ferruccio Lamborghini อันนี้
อืม
Tera นิติ
Inspiration of การตั้งชื่อ Inspiration of การตั้งชื่อดีกว่า
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ครับผม
ก็เลยเป็นแบรนด์ของเราขึ้นมา
ใช่เป็นแบรนด์ของเราขึ้นมา
แล้วคันนี้เรียกว่าไงครับการคือผมเข้าใจว่าอย่างเพื่อนๆที่ดูรายการ
อืม
Formula One นะในซีรีส์ Netflix เนี่ยสนุกมากนะใครไม่ดูต้องไปดูนะ
อืม
คือเราจะเห็นว่าการสร้างรถแต่ละคันน่ะมันใช้เงินเยอะมากใช้เวลาคือการ develop part แต่ละอย่างเนี่ยอย่างชิ้นนี้กว่ามันจะผ่านแบบโอเคอะผ่านแรงขนาดนี้ได้
อืมใช่ ใช่ ครับ อืม
aerodynamic ได้น้ำหนักได้มันใช้เงินมหาศาลมากอย่างเราทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาต้องผ่านเรื่องราวแบบนี้เหมือนกันไหมครับ
ครับ ก็ผ่านเหมือนกันครับแต่ว่าทางนี้เนี่ยเราก็ต้องบอกว่ามันก็คือการลองผิดลองถูกเนาะเพราะว่าเราก็คือถ้าจะเป็นแบรนด์แรกๆเลยที่
อืม
develop รถอย่างเงี้ยในประเทศนะครับเรื่องของ
อืม
sourcing ต่างๆก็ค่อนข้างมี limitation ค่อนข้างเยอะแต่ทั้งนี้เนี่ยต้องเท้าความกลับไปก่อนว่าส่วนใหญ่แล้ว engineer ที่เรา recruit มาเนี่ยก็มาจาก student formula นะครับทั้งนั้นแล้วก็บางคนก็มีประสบการณ์ในการทำงานกับทีมต่างชาติ
อืม อ่า
บางคนก็มีประสบการณ์ทำงานกับ R&D car manufacturer ใหญ่ๆ
อื ม อืม
มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง shortcut ที่เขาได้นำ know how หรืออะไรต่างๆเนี่ยมาร่วมต่อยอดและพัฒนาคันนี้ออกมา
อื
ถามว่าคันนี้ผ่านการ simulation ไหมต้องบอกว่าผ่านทุกชิ้นนะครับแต่ว่าอันอยู่ในคอมพิวเตอร์
อืม
programming นะครับทั้งหมด
อื มอันนี้พัฒนาสร้างมาใช้เวลาไปเท่าไหร่แล้วครับ
นะครับ ครับ ถ้านับตั้งแต่วันแรกเลยก็น่าจะประมาณ3 ปีครึ่งที่เราทำ prototype คันแรกใช่มาถึงวันนี้
3 ปีครึ่ง จนกว่าจะได้หน้าตาแบบเนี้ย3 ปีครึ่ง
ใช่ 3 ปีครึ่งใช่ครับ
stage ตอนนี้นี่ใกล้ที่จะไปใช้งานจริงได้หรือยังครับ
ตอนนี้เนี่ยที่เห็นยังไม่มีกระจกหรืออะไรอยู่เนี่ยก็คือเรากำลังเตรียมนะครับเพื่อ
อืม อืม
ไป testing ในเดือนหน้าก็คือ Feb นี้นะครับก็จะทำการเริ่ม
อ่า
testing แตะถนนจริงๆแล้วนะครับผม
ขับจริงเลย
ขับจริงแล้วนะครับว่ารถมัน
อืม
perform ตามที่เรามีการ expect ไว้ไหมแล้วเราก็จะมีการปรับแต่งนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับผม
อืม อ่า ขอถามหน่อยการดีไซน์เนี่ยแน่นอนตัวถังเป็นคาร์บอนที่เราเลือกมา
ครับ ครับ
พวกไฟหน้าอะไรอย่างนี้คือเราคิดเองหรือว่าเราสามารถหยิบยืมมาจากแบรนด์อื่นๆได้
ไม่มี part ไหนที่เป็นการหยิบยืมเลยครับทุกอย่างคือ
อ๋อเหรอ
ออกแบบเองดีไซน์เองสร้างเองอันนี้ก็สร้างโดยน้องทำเป็น
อืม
body styling รวมถึงคือเขาเป็นทั้ง styling ด้วยบวก engineer ในคนเดียวกันเป็น
โอ้โห อืม
เด็กรุ่นใหม่ที่มี passion อย่างแรงกล้านะครับใช่
อยากจะสร้างรถเหมือนกัน
อยากจะสร้างรถเหมือนกันเขาก็คือ
อืม
ดีไซน์รถคันนี้ขึ้นมา
อ่า
ตั้งแต่เส้นนู่นนี่นั่นก็คือทางผมเองเนี่ยก็จะเป็นคนให้โจทย์ว่าเฮ้ยเรามีความชอบแบบไหน
อืม
เราอยากจะให้รถเราหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรประมาณนั้นครับแล้วน้องเขาก็เอาไปทำต่อให้มันกลมกล่อมออกมา
อืม อ่า
ประมาณนั้นใช่อย่าง core design คันนี้ครับเราต้องการที่จะเขาเรียกว่ารวมร่างกันระหว่างรถที่มีความเป็น
อืม
sporty อยู่บนถนนกับรถที่เป็นแบบรถแข่งจ๋า 100% ถ้าเราลองสังเกตจากหน้ารถดูเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าบาง
อื ม
part ทุกอย่างต่างๆเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาด้วยมุมของ core concept ของ performance
อืม
ว่าโอเคด้านหน้าเราต้องการ aero แบบนี้เราต้องการลมเข้ามุมไหนบ้างแต่สุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยดีไซน์ต่างๆหรือ
อืมอืมอืม
curve ต่างๆที่เราดีไซน์มาเราก็ต้องการให้มันมีความสปอร์ตไม่ใช่รถแข่งจ๋า 100% ที่เป็นแนวรถเลอมังที่แบนๆหักๆตัดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอ่าอ่าหักหักกันไปเลย
เราก็ยังใช่เราก็ยังเขาเรียกว่า compromise ไม่ได้เอา performance แบบ 1,000% เราก็ยังมีแบบความ compromise กับความสปอร์ตอยู่
อ่า มันจะแบบคล้ายๆอะไรนะ KTM พวก X-Bow
สไตล์ประมาณนั้นเหมือน KM ใช่ประมาณนั้นครับใช่แต่แน่นอนที่สุดว่าอย่างตัว
สไตล์นั้น อื ม
body ต่างๆเนี่ยมันเป็นรถแข่งเราก็จะเป็นทำแบบ quick เอาไว้เพราะแน่นอน
เผื่อมีอะไรแล้วแกะปุ๊บถอดเปลี่ยนชิ้นได้เลย
ใช่เราก็คือถอดเปลี่ยนหัวได้เลยปุ๊บถ้าเกิดมีการกระทบกระทั่งขึ้นมาเราก็เปลี่ยนทั้งหัวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่เพราะว่าเวลาเราแข่งรถเนี่ย
อืม อ่า อ่ะแน่นอน
มันก็ต้องมีการ service นู่นนี่นั่นตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราถ้ามันยากเหมือนรถ
อืมอืมอืม
production car มันก็ไม่ใช่รถแข่งเพราะมันไม่
อ่า
reliable เพราะฉะนั้นเนี่ย core concept ของรถคันนี้มันก็ถูกดีไซน์ออกมาให้มีความ
อื ม
ง่ายต่อการ service
นี่เปิดประตูโชว์นะครับเท่มากเท่มาก
ได้ได้ ได้เดี๋ยวเปิดให้ดู
นี่
คืออันนี้ก็เป็นแนว
โอ้โห cockpit
gullwing ใช่คือผมเป็นคนชอบรถ SLS มากต้องบอกงี้แล้วรู้สึกว่าการเปิดประตูเป็น
อ่า
SLS มันเท่มาก
เราไปกู๊ดวูดเนี่ยเราไปลองนั่ง
ครับ
แมคเมอร์ทรีใช่
อ่า
แล้วเขาจะเป็นรถ EV ที่เร็วที่สุดในโลกปีนั้นเรียกว่าอ่างของเขาอ่ะเข้ายากมากขั้นประตูสูงแบบสูงอย่างนี้เลยแล้ววิธีนั่งก็คือเขาต้องเอาก้นไปนั่งบนคานก่อนแล้วค่อยเข้าไป
อืม อืม มันสูงใช่ไหมฮะ ครับ อ่า ลองไหมฮะลองดูเลยไหมอ่ะลองดูเลยอ่ะเดี๋ยวผมจับให้
อ่าได้ครับได้ครับ นี่ สวัสดีครับผม
ลองดูครับปีนขึ้นไปเลยฮะ
นักแข่ง
เหยียบได้เลย
มือใหม่นะครับ ฟึบ
โอเค
ฟึบ โอ้
โอ้โหหัว <laughs> สไตล์ประมาณนั้น
โอ้โหเฮ้ย feel การนั่งแบบ
วิวเป็นไง
feel แบบนึกว่าตัวเองเป็นนักแข่งแล้วอะ feel มันโคตร racing อะ
ใช่
โอ้โหมัน feel มันเท่มาก feel มันเท่มาก
ใช่ เราก็อยากที่จะแบบทำให้เขาเรียกว่ามุมมองของนักแข่งเนี่ยครับมันอยู่เขาเรียกว่า
อืม
ต่ำที่สุดให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบแทบจะติดถนนเลยแต่สังเกตมุม
อืม ใช่
position การนั่งก็ยังไม่ใช่มุมแบบกระดกเป็นแนวแบบเขาเรียกว่ายังไงฮะเป็นแนวเลอมังซะทีเดียวใช่แล้วก็ยังต้องการให้มันมีความแบบเป็น
ขาลอยแบบฟบ
sporty นิดนึงส่วนปุ่มพวกนี้ก็ถูกดีไซน์ออกมาเพื่อให้ control จากพวงมาลัยได้ทั้งหมดเลย traction control console ต่างๆที่เราถูกดีไซน์มาอย่างเงี้ยครับมันก็จะถูกให้แบบมันใกล้มือเรามากที่สุดสามารถที่จะกดปุ่ม
โอ้โห อืม อืม
start นู่นนี่นั่น control ตัวรถได้ส่วน keypad ที่ต้องเป็นแบบนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ารถแข่งเราเนี่ยเวลาเราแข่งขันเนี่ยเราใส่ถุงมือเพราะฉะนั้น touch screen อะไรพวกนี้มันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ประมาณนั้น
อ่า นี่ก็คือช่องลม
ใช่ครับเป็นช่องลม
ที่เวลาวิ่งซึ่งดีมากเลยนะครับที่มันอยู่ข้างหน้ารถ
ใช่
GT3 บางแบรนด์เนี่ย
ครับ
มันจะไปอยู่แบบว่าหลบๆนะครับเย็นน้อยมากอันนี้ต้องการความเย็นสูงนะเพราะเมืองไทยมันร้อนมี
ใช่
option เลือกใส่แอร์ไหมครับ
ก็คิดว่าจะมีในอนาคตแต่เป็นแอร์ไฟฟ้ามีนะมีใช่
<laughs> อ่า โอ้โหขอบคุณมากครับ
ก็เหยียบเบาะออกมาได้เลยฮะ
โอ้ ฟึบอ่า
ถูกอันนี้ ทำมาให้นั่งเลยโดยเฉพาะ
โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่
เพราะก็พยายามทำให้เขาเรียกว่ามันขึ้นลงได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โคตรเท่ อืม ใช่เพราะว่า เวลาเป็นนักแข่งมันจะมีหมวกมี
ใช่ใช่ใช่
เรดิโอน้ำมันจะแบบยุ่งยากมาก
ใช่ครับ
นะเออนี่ผมอยากรู้นานละ
ครับ
ไหนๆถ้าเราเป็นคนสร้างรถขึ้นมาเองได้
ครับ
ทำไมเราไม่สร้างแบบ center seat ไปเลยอะ
เพราะว่า
ไม่เพราะผมเห็นหลายคันเรือมังเงี้ยมันก็แบบต้องออฟเซ็ตไปทางซ้าย
อืม อืม
เออผมอยากรู้ว่ามันมีเหตุผลอะไรหรือเปล่า
แน่นอนที่สุดการที่เราเอานักแข่งมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของแบบ CG เรื่องของ weight ต่างๆนะครับให้มันแบบมีความ
อืม
optimize มากที่สุดนะครับแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยรถเราอย่างที่บอกครับว่าเราต้องการที่จะให้มันผสมผสานความเป็นเขาเรียกว่าเป็นรถสปอร์ตนิดนึงให้สามารถที่จะมีโอกาสนั่งได้2คน
อืม อ่าเผื่อไว้เลยอ่าโอเค
โอเครถเราใช่เผื่อไว้เลยคือรถเราเนี่ยมันอาจจะดูแคบถ้าเป็นเบาะแข็งเนื่องจากว่ามันมีปีกลับมีนู่นนี่นั่นแต่ถ้าสมมุติว่า
อืมอืมอืม อ่าอ่าใช่ใช่
let's say ว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสสามารถที่จะเอารถประเภทตรงนี้มาวิ่งบนถนนได้ด้วย cockpit ที่เราดีไซน์มาแล้วก็สามารถดีไซน์เบาะให้สามารถที่จะนั่งสองท่านได้อะไรประมาณนี้นั่นคือสิ่งที่เราต้องการใช่ครับ
อืม อ่า เป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าเพิ่มเบาะง่ายกว่าต้องย้ายชุดทุกอย่างเพลาขยับไปตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่ครับ
นี่ผมลืมถามเลยว่าแล้วนอกจากที่แบบเฮ้ยเราสร้างรถคันนี้ขึ้นมาเพราะเป็นความฝันเป้าหมายที่สร้างรถคันนี้ขึ้นมาเนี่ยเอาแน่นอนมันต้องเป็นรายการแข่งที่เราสร้างขึ้นมา
ครับ ครับ อืม ครับ ครับผม
นอกจากนี้อะไรคือจุดสูงสุดของที่เราสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
จุดสูงสุดเนี่ยแน่นอนครับว่าการแข่งขันมันก็คือเป็น objective แรกที่เรา
อืม
สร้างรถคันนี้ขึ้นมา แต่ว่าทางนี้เนี่ยเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการให้รถคันนี้สามารถที่จะเป็นรถที่วิ่งบนถนนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายได้จริง
อืม
ๆ อันนี้คือความฝันสูงสุดเลย โอเค แน่นอนที่สุดว่าคันแรกเนี่ยทุกอย่างมันแทบจะ
อืม
dedicate ออกมาเป็นรถแข่ง
รถแข่ง
วันหนึ่งถ้ามันมีโอกาสวิ่งบนถนนได้ หน้าตาบางอย่างก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตาม regulation ไป
อาจจะไม่โหดขนาดนี้อืม
ของประเทศนั้นๆอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอันนั้นก็คือเป้าหมายสูงสุดของเราแต่แน่นอนที่สุดว่ารถเราคงไม่ได้มีสร้างเพื่อความ
อืม
comfort แบบเข้าไปมีเบาะนวดหรืออะไร
อ่าอ่า เข้าไปแบบอะไรอะไรนะ
แน่นอน
seat entry
ครับ ใช่
เบาะถอยอะไรไม่เอาไม่เอา
ใช่คงไม่ใช่แบบนั้น แต่จะเป็นแนวแบบสำหรับ car enthusiast จริง ๆ ที่ชอบความเขาเรียกว่า
อืม
pure ของแบบรถยนต์ feeling ถึงช่วงล่างการเข้าโค้งต่างๆสำหรับ
อืม
car enthusiast แบบ 100%
อื
นะอันนั้นก็คือความฝันของเราใน
ม
long run จริง ๆครับ
อีก 3 ปีรอเลยนะครับจองแล้วเปิดให้จอง
โอ้โห
อ๋อยัง
<laughs> ก็
เพราะว่าไม่จริงๆอันนี้ผมแอบถามเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆฟังด้วยนะว่าบางทีเนี่ยเรามี
ครับ ครับครับผม ครับ
FC เราอะชอบมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมคนไทยไปอู่นู้นเก่งอู่นี้เก่งทำไมเขาไม่สร้างรถสักที
ครับ
มันติดอะไรขั้นตอนเนี่ยมันยากขนาดไหนครับในความยาก
คือต้องบอกว่าค่อนข้างยากมาก ๆตั้งแต่
ยากมากๆอืม
step แรกเลยคือโอเคในเรื่องไอเดียเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนคงมีความฝันเหมือนกันว่าเฮ้ยวันหนึ่งเราอยากจะสร้างรถ แต่ว่าอันนี้ต้องเรียนตามตรงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเงินอย่างเดียวในการสร้างมันคือเรื่องของทีมงานที่เขาจะแชร์
อืม
same passion กับเรา แล้วพร้อมที่จะมาเหนื่อยกับเรา
อืม
เพราะรถคันนี้เนี่ยต้องบอกตรงว่าเราไม่ได้ใช้เงินในการสร้างอย่างเดียว แต่เราใช้
อืม
แรงกายแรงใจทุกๆ คนที่อยู่ในทีมในการสร้างมันขึ้นมา
อืม
การทำงานคือตึงมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้มีโน้ตฮาวอยู่แล้ว 100%เราเหมือนต้องเรียนรู้ไปด้วย
ทุกอย่างต้องลองผิดลองถูก
ทำไปด้วยใช่เพราะฉะนั้นอ่ะเงินทุนก็แน่นอนเป็นปัจจัยสำคัญเรื่องนี้ผมเองก็พยายามวิ่งหาอยู่เรื่อยๆหมายความว่าตอนนี้เราต้องบอกว่าอันนี้เป็น
อืม <laughs>
self funding ทั้งหมดเราไม่ได้มี investor หรืออะไรนะครับแต่ในอนาคตถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว
อื ม อืม
ในวันที่เราต้องการ expand ไปในจุดที่เราอยากให้ไปก็อาจจะเป็นเรื่องของอนาคตในการจะมีการหาผู้ร่วมอุดมการณ์แบบเราเข้ามาทำอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ
อืม
อันนี้คือ step แรกพอ step ต่อมาในเรื่องของการดีไซน์การขึ้นงานต่างๆ การทำโมนการทำคาร์บอนต่างๆ ทุกอย่างก็คือมีความยากของมันในทุกๆ
อืม
step แต่ที่เราทำได้ถึงวันนี้เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าคนที่มีฝีมือในประเทศไทยค่อนข้างที่จะมีฝีมือจริงๆต้องบอกอย่างนี้แล้ววันนี้เราก็โชคดีที่เจอเพื่อนๆ
อืม
พี่ๆ น้องๆ ที่มีความสามารถแล้วมาร่วมกันทำให้รถคันนี้มันเกิดขึ้นมาและจอดอยู่นี้ได้
อื
ในวันนี้ครับผม
ม นะก็เห็นด้วยที่หลายๆ FC หลายๆท่านคอมเมนต์นะว่าทำไมคนไทยไม่สร้างก็พยายามสร้างอยู่
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีแบรนด์เราของคนไทยจริงๆแล้วแบบคนไทยใช้รถเราแล้วก็เห็นต่างประเทศใช้รถจากแบรนด์คนไทยแล้วเราเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมันคงรู้สึกภูมิใจมากอะ
ครับ ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าตัวแบรนด์สามารถที่จะก้าวไปสู่อินเตอร์ได้แต่เรามอง ถึงในเรื่องของบุคลากร engineer คนไทยด้วยว่าถ้าเราสามารถทำให้มันเกิดได้ มันก็คือเกิดการจ้างงานของ engineer คนไทย
อืม
มีที่ให้ทุกคนได้แสดงไอเดียแสดงความสามารถใช่โดยที่แน่นอนที่สุดครับว่า
แสดงฝีมือ อืม
limitation ของเราวันนี้เราก็คือเราออกแบบขึ้นมาแบบ คุณมีไอเดียอะไรที่คุณอยากจะทำคือเราก็ open ให้กับน้องๆ รุ่นใหม่ในการที่เขาจะมา pitch ไอเดียกันแล้วก็แบบเฮ้ยสร้างมันขึ้นมา
อืม
ไม่ได้เป็นเพียงแค่ไอเดีย on paper แล้วก็จบไป ไม่ใช่นี่มันคือไอเดียที่เราทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราต้องการจะ
อืม
push ครับ
น้องๆคนไหนมีไอเดียทักหาพี่ศิลป์ได้เลยนะครับ
โอ้โห ครับ ยินดีครับ ยินดี
<laughs> ยินดี
ยินดีครับใช่
มี passion เดียวกัน คันนี้เนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
complete มาประมาณ 80-90% ได้
ประมาณ 80-90%ใช่ครับ
มีเครื่องอยู่ด้วยนะ
ใช่มีเครื่องแล้ว
มีเครื่องอยู่ด้วย
ใช่ แต่เรื่องพวกแบบไอ้ hood ที่เป็นคาร์บอนอย่างเช่น พวกแบบพวกเนี้ยอันเนี้ยที่เป็นคาร์บอนที่เราทำขึ้นมาอันนี้อาจจะยังไม่ได้ใส่เพราะว่าอยู่ในช่วงที่เรากำลังแบบเปลี่ยนตัวขนาดของพัดลมเพื่อให้มันเหมาะสมกับสภาพอากาศในบ้านเราอะไรเงี้ย
อืม อ่าครับผม
เราก็เลยอันนั้นอยู่แต่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูได้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูได้ ชื่อ
นี่นะครับผมโอ้โหเป็นไงเบามากเบามาก
ใช่ณ เบื้องต้นณคัน prototype คันแรกที่เราจอดอยู่นี้นะฮะ เราใช้เครื่องเป็น K20C1 นะครับ เป็นเครื่อง Civic Type R
ทำไมถึงเลือกเครื่องตัวนี้ครับ
มัน reliable ครับ เรามาพร้อมกับในเรื่องของกำลังแรงม้าที่มีความเหมาะสม เพราะว่าแน่นอนที่สุดว่ารถของเราเนี่ย
อืม
เราไม่ใช่รถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นพันม้า 2,000 ม้า แต่เราต้องการในเรื่องของเราสร้างขึ้นมาด้วย
อืม
power to weight ratio คือเรามองว่าเครื่องตัวนี้มันเป็น
อืม
crate engine มาแล้ว เราก็สามารถที่จะจับมา fitting บวกกับอุปกรณ์ภายนอกของเรา แล้วก็สามารถที่จะ produce แรงม้าเป็นที่น่าพอใจได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความทนทาน ด้วยความเป็น Honda อยู่แล้วเนี่ยมันเป็น DNA of racing อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างจะมั่นใจกับเครื่องตัวนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็บวกกับในเรื่องของเกียร์ sequential นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ sequential paddle shift นะครับ6 speed นะครับผม
อืม
แล้วก็เรื่องของ suspension อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างหนึ่งที่เราดีไซน์ geometry ของเราขึ้นมา คือเวลารถแข่งเนี่ยมันก็จะมี motion ไม่ว่าจะเป็น pitch ไม่ว่าจะเป็น roll นะครับ เราก็จะมีโช้ค 3 ต้นด้านหน้า 3 ต้นด้านหลัง เพื่อให้เราสามารถที่จะ adjust นะครับ motion ของรถทั้ง pitch ทั้ง roll ได้นะครับผม มี ARB หน้าหลังไทเทเนียมนะครับ มีในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็เซ็นเซอร์บึมไปหมดนะครับทำเอง
อืม
CNC เองนะครับ เรื่องของถังน้ำมันก็ดีไซน์ให้มัน
อืม
suitable กับรถเรามากที่สุดนะครับ
ตอนนี้เนี่ยด้วยเครื่องตัวนี้ด้วยสเปคคันนี้
ครับ
เราวางไว้อยู่กี่แรงม้าครับ
ณตอนนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 350 ไม่เกิน 400 แรงม้านะครับ
อืม
น้ำหนักก็ณคัน prototype คันแรกจะอยู่ที่ประมาณ 900 นิดนิดกิโลนะครับซึ่งเป้าหมายจริงๆของเรา
อืม
เราต้องการเครื่องยนต์ในอนาคตอยู่ที่ประมาณ 500 บวกบวกหรือ 550 แรงม้า
อืม
น้ำหนักอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 880-890 กิโล
โอ้โห
นั่นคือตัว production ที่เราต้องการที่จะทำขึ้นมา
นี่ก็จะเร็วมากเลยนะด้วย500กว่าม้าน้ำหนัก800โอ้โห
ก็หวังว่าเป็นเป้าหมายที่อยากจะทำครับ
เร็วเป็นจรวดนะครับ
ส่วนตอนนี้ก็คือจะเป็นคันนี้เนี่ยในการเข้าไป testing นะครับ test ที่ว่านี้ก็คือ test ทั้งระบบต่างๆ proof of concept ของเราว่า component ของเราที่เราดีไซน์ขึ้นมาเนี่ยมัน work ใน real world condition
ขนาดไหน
ขนาดไหนใช่
คันนี้เคย test ยัง
ยังครับกำลังจะ test ใช่กำลังจะ test
ยังเลย อันนี้คือเดือนหน้าเนี่ยเดือน2เนี่ยครั้งแรกเลยของคันนี้
ครับ ครั้งแรกใช่
เรียกว่าครั้งแรกของบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นมา3ปีกว่าเลย
ใช่ครับ
จะได้รู้แล้วว่าเป็นยังไง
ใช่ครับผม
หูยตื่นเต้นแทนอ่ะ
โอ้ผมตื่นเต้นกว่าครับ
ตื่นเต้นกว่าใช่ไหมตื่นเต้นกว่า
<laughs> ตื่นเต้นกว่าครับ
โอ้โห
ใช่ แต่ก็ step การ
แต่
test ก็ค่อนข้างมีหลากหลาย step ครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่การเอาไปวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียว
นี่ผมแชร์ความรู้ให้กับ
ใช่
FC ได้ไหมว่าในมุมของ
ครับ
Developer สร้างรถขึ้นมาเนี่ยหรือ
ครับ
Engineer เวลา test รถนี่ต้องดูอะไรบ้างครับ
คือจริง ๆ แล้วดูทุกอย่างแต่เราอาจจะแยกเป็น step ก่อนนะครับว่าการที่เราจะ test รถได้เนี่ยมันไม่ใช่สามารถมองด้วยตาเปล่า หรือเอานักแข่งขึ้นไปแล้วขับแล้วมาลงมาบอก feeling ได้ วันนี้เราคุยกันในโลกยุค 4.0 แล้วที่ทุกอย่างมันจะต้องคุยด้วยตัวเลข
โลก Data
คุยด้วยตัวเลขคือรถคันนี้เนี่ยเราจะมีเซ็นเซอร์เยอะกว่ารถปกติ ทั้งลำเป็นเซ็นเซอร์หมดเลยคันนี้ พอเวลาเราเอาลงออกไปวิ่งอย่างเงี้ยครับทาง engineer ก็จะมี step การ test step การ test การลงของรถการทำงานช่วงล่างการทำงานนู่นนี่นั่นก็คือจริง ๆ แล้วรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะใช่ครับ
มันจะรายละเอียดเยอะมากใช่ไหม คือปกติอย่างเราเป็นยูทูบเบอร์
ใช่
test รถรีวิวรถเนี่ยเราก็คือไปขับ
ครับ ครับ
วันหนึ่งสองวันรถมัน feeling อย่างนี้ประมาณนี้ก็จบแต่อันนี้คือมันอีกแบบหนึ่งอ่ะคือรถกำลัง
ใช่ใช่
develop อยู่เนี่ยมันจะแบบเหมือนดูในหนังอะไรนะ
ครับ
Ford vs Ferrari ป่ะที่เขาแบบโหจด
อืม
test ติดจดเขียนมานั่งจดตัวเลขเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่ เพราะว่าการ test อะมันไม่ได้แค่ว่า เอ้ย test แล้วเรา adjust มันอาจจะมีบางส่วน ซึ่งอันนี้เราก็พูดได้ว่ามันอยู่ในช่วงของการ develop ถ้าเรา test แล้วบาง component มันอาจจะดีไม่พอเท่า expectation ของเรา เราก็จะมีการ redesign บางส่วน เพื่อทำให้มันสามารถที่จะ perfect ได้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ และคันนี้ก็จะผ่านการ test ประมาณสัก 2-3 เดือน เพื่อ collecting data ต่างๆ แล้วรถคันนี้ก็จะจบละ เราจะไม่ได้มาแก้คันนี้ละ เราก็จะเอา Data ทั้งหมดไป redesign ต่างๆ นานา เพื่อสร้าง prototype อีกหนึ่งคันขึ้นมา
อ๋อสร้างคันใหม่
สร้างคันใหม่ครับใช่
โอ้ โอเค
แล้วก็คันนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะทำให้ใกล้เคียงกับเวอร์ชั่นที่จะแข่งหรือจำหน่ายจัดจำหน่ายให้กับลูกค้าที่สนใจรถแบบนี้
โอ้ย
ใช่ครับ
แน่นอนนะครับคันนี้เนี่ยจะไป private testing ที่บุรีรัมย์นะครับสนามช้างซึ่งผมอยากรู้ว่าเป้าหมายที่วางไว้เท่าไหร่อะเดี๋ยวเล่าอย่างนี้ก่อน
ครับ ครับ
รถแข่ง GT3
อืม
ทุกวันนี้ในรายการ TSS เนี่ยที่แบบเร็วๆยางกำลังดีอุณหภูมิดีทุกอย่างดียางใหม่อย่างนี้นะ 1สัก137แล้วกัน
อืม อืม ครับ
GT4 เนี่ยก็จะประมาณ 142 43 Huracan STO ยางเดิมโรงงานก็คือเป็น Potenza Sport แบบ
อืม ครับ
Semi Slick ขับโดย
ครับ
Fabian Schiller คือนักแข่ง GT3 ของ AMG ทำเวลาบุรีรัมย์ไว้ที่
อื ม
143 เป้าหมายคันนี้ครับ
อืม เป้าหมายคันนี้ด้วยสเปคนี้นะครับที่วิ่ง
เอาที่แบบว่าถ้าได้เวลาเนี่ยเราจะพอใจ
140 โดยประมาณครับ
อื
ใช่ด้วยคัน
ม
prototype คันแรกนะครับแต่ว่าเป้าหมายที่เราอยากให้เป็นในอนาคตก็อาจจะเร็วกว่านั้นแต่เร็วขนาดไหนอาจจะต้องมาว่ากันอีกที
อืม อืมแต่ครั้งแรกเนี่ยขอให้ได้เบรก140ปุ๊บเราถือว่าสำเร็จ
ใช่ ถือว่าสำเร็จสำหรับคันนี้ใช่ครับ
อื
แต่ทั้งนี้เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ว่าการ
ม
test คงไม่ได้จบที่ private testing เพียงครั้งเดียวเพราะ private testing ครั้งแรกเราก็อาจจะยังไม่ได้วิ่งแบบ
อืม
full track เพราะเราต้อง
มันจะต้องหลายอย่างมากๆครับ
proof ใช่ต่างๆนานา แต่เป้าหมายของคำว่า success ใน prototype คันแรกของเราคือการทำเวลาที่1นาที40 บวกบวกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ บวกลบได้ใช่ <laughs> บวกลบได้
<laughs> ลบได้ลบได้
บวกลบได้
ถ้าเร็วกว่า GT3 นี่เครียดเลยนะ
โอ้โห โอ้โห ผมไม่เครียดเลย <laughs> ก็
<laughs> อืม
หวังว่าจะให้ hit target ได้เร็วที่สุด เราก็จะได้ move on ไปสู่คันที่ 2 ด้วยดีไซน์ของรถและด้วย
อืม ผมว่าเป็นเลขที่ challenging เหมือนกันนะ
aerodynamic ต่างๆ เราก็ expect ว่าน่าจะมีโอกาสที่จะทำเวลาได้ครับ
ต้องได้ ใช่ ใช่ใช่ตื่นเต้นนะพอมันเป็นรถของคนไทยแล้วรู้สึกแบบทุกคนร่วมเชียร์แบบขอให้ได้เหอะมันไม่ใช่ว่าแบบรถของคุณศิลป์หรือของแบรนด์นี้แต่มันคือรถของคนไทยอ่ะ
ครับ ใช
เราก็จะแบบนิดนึงนิดนึงว่าขอให้ได้ขอให้ได้สุดท้ายถ้ามันผ่าน
่ โอ้
step ไปแล้วเนี่ยอันนี้ผมถามเผื่อมาใน
ครับ
next step เพราะว่า
ครับผม
คุณศิลป์บอกว่าเราอยากจะสร้าง festival ของคนไทยที่คล้ายๆอารมณ์คือผมชอบอารมณ์ Goodwood Festival of Speed
อืม ครั บ ครับผม
และอยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้บ้าง
ครับ
คือมี part แข่งรถด้วยแต่อาจจะไม่ใช่แบบ
อืม
full track ขนาดนั้นเพราะว่าต้องยอมรับว่ารถแข่งอะ
ครับ
ถ้าไม่ได้ดูในจอมันจะดูไม่สนุก
อืมครับ
เพราะมันเห็นแบบเดียวมันฟู่จบละ
ใช่
แล้วก็บางคนไม่เข้าใจมันต้องวิ่งกี่รอบรุ่นไหนแข่งกับใครแล้วใครนำอยู่เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ ใช่
แต่อย่างกู๊ดวูดผมว่ามันดูง่ายเพราะมันวิ่งเส้นตรงมันวิ่งขึ้นเขา
อืมใช่
climb แบบปุ๊บทำให้เข้าใจง่ายใช่ไหมแล้วมากกว่านั้นคือบรรยากาศ
ใช่ ครับผม ครับ
มันไม่ได้เป็นงานแบบแข่งรถอ่ะ
ใช่
มันเป็นงานแบบคนบ้ารถทั่วโลกมารวมกันอ่ะ
ครับ ใช่ คือต้องเรียนอย่างนี้ว่าไอเดียของ Goodwood เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแทบจะเป็นแบบความฝันของเราเลย เพราะว่าอีกมุมหนึ่งของเราก็คือเป็นผู้จัดรายการแข่งขันด้วยนะครับ
อืม ครับ
ชื่อรายการ PT Marathon Racing Series
อืม
ซึ่งวันนี้ในไอเดียบางอย่างที่เรามองว่าสามารถที่จะเอามา implement หรือมา adapt ใช้กับวงการในบ้านเราได้เนี่ย
อืม
เราก็ได้เอามาเริ่ม implement แล้วในบางส่วนนะครับตอนนี้งานของเราที่เราจะทำเป็น
อื ม ครับ
festival แล้วเราก็ทำต่อเนื่องมา ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเป็นที่สงขลาเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้เริ่มทำในเรื่องของการจัดกิจกรรมที่มันไม่ใช่แค่การแข่งรถอย่างเดียวไปแล้วปีที่แล้วเป็นปีที่
อืม
2 ที่เราจัดมา อันนี้ก็สามารถลองไปดูได้ มันไม่ใช่แค่งานแข่งขันรถยนต์อย่างเดียวเรามีกิจกรรมอื่นๆ
คือไม่ได้มาปุ๊บซื้อตั๋วแล้วนั่งนั่งดู5
ใช่ใช่
ชั่วโมงอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เราก็มีกิจกรรมอย่างอื่นให้
อืม อืม
คุณผู้หญิงได้ enjoy ให้ลูกๆได้
อ่า
enjoy มีกิจกรรม balance bike มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คือทุกคนแบบเข้าถึงได้แล้วก็สนุกได้
ใช่ ใช่ครับผม
อ่า
นั่นแหละครับเป็นไอเดียใช่ปีนี้ก็ยังมีอีกแล้วก็คันนี้ก็จะไปวิ่งโชว์แบบ
ปีนี้ ครับ
hot lap แบบเต็มประสิทธิภาพละที่สงขลาในปีนี้ด้วย
อ่า ครับปีนี้จัดเมื่อไหร่ครับ
วันที่ 16 ถึง 19 ตุลาคมในปีนี้ครับผมก็
อืม ตั๋วเต็มยังครับตอนนี้ตั๋วเต็มยังครับ
อะไรนะ เราให้ดูฟรี
อ๋อดูฟรีด้วย
ดูฟรีทั้งงานใช่ไม่มีการเก็บนะครับค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อืม อืม ให้คนชอบรถมาเจอกันเยอะ
ปีที่แล้วคนร่วม ถ้ารวม 4 วันก็ร่วม 200,000 คนที่มาในงานใช่ครับ
โอ้ โหเยอะมากนะเยอะมากเยอะมาก
ค่อนข้างเยอะอย่างวันอาทิตย์ก็แน่นเลยครับ
โอ้สุดยอด
ใช่ คืออย่างที่บอกว่าเราเป็นงานแข่งขันรถยนต์ทางเรียบก็จริง แต่ว่ารถในงานของเราไม่ได้มีแค่รถทางเรียบ เรามีรถ
อืม
drag
อืม
show เรามีรถ drift show ที่เรามี partner จากอย่างเช่น
อืม
D1 กลางปีไทยแลนด์เราใช่อย่าง
พี่ปอนนะครับพี่ปอน
Street Dog อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะมีทาง partner พี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับเข้ามาร่วม
มาจอยกันโอ้เจ๋งมากเจ๋งมากตุลานะครับตุลา
ใช่สร้างสีสัน ตุลาครับตุลา
ได้และสุดท้าย
ใช่ ครับ
ถ้าวันหนึ่งอันใกล้เนี้ยเราพัฒนาเสร็จพร้อมที่จะเป็นรถแข่งขายให้กับ
ครับ
พี่ๆเพื่อนๆที่แบบอยากจะมาลงแข่ง
ครับ
racing
ครับ
เราพอมีแบบ price range ไหมครับว่าเฮ้ย ต้องประมาณเท่าไหร่เพราะว่าจะได้เก็บตังค์รอได้
เป้าหมายของเราอย่างที่บอกครับว่าคันนี้โอเคเราต้องการให้มันเป็นรถ High Performance ต้องการให้คนส่วนใหญ่หรือคนที่เขาเรียกว่ามีโอกาสได้สัมผัสรถ High Performance ได้ ง่ายที่สุดมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
อืม
แต่แน่นอนว่าราคามันก็คงไม่ได้ถูก ก็เราอาจจะเซตไว้ที่ไม่เกินนะครับบวกลบไม่เกิน 200,000 USD ประมาณ
อืม
6 ล้านกว่าบาท อันนี้ก็คือ
อืมอืมอืม
เราไม่อยากให้เกินนะครับ แต่ทั้งนี้เนี่ย
อืม
เราก็อาจจะมีคนที่อาจจะมีความชอบต้องการ option นู่นนี่นั่น เราก็อาจจะมีให้ select ที่คุณสามารถที่จะ
อ่า
ใส่เข้าไปได้ อาจจะมีแอร์ไฟฟ้าระบบ
อ่า
ABS ระบบอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างนี้เป็นต้น
เพื่อเป็นรถแข่งรายการที่เราสร้างขึ้นมาแล้วก็จะมีแข่งทุกปี
ใช่ ก็อาจจะเป็นการที่ว่าเราอาจจะเอารถคันนี้ครับ ณ วันนี้เราก็มีการคุยกับรายการหลาย ๆ รายการอยู่ในการไป
อืม
homologate รถเราให้วิ่งในหลายๆรายการได้
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นในแนวโน้มที่ดี แล้วก็ต้องบอกว่าก็ได้ความสนับสนุนจากรายการ partner นะครับค่อนข้างมากว่าเขาก็อยากที่จะผลักดันเขาเรียกว่ารถของคนไทยให้มีโอกาสได้ไปอยู่on
ใช่ใช่
grid เหมือนกัน แต่ทั้งนี้เนี่ยมันก็
อืม
depends ครับขึ้นอยู่กับ BOP หรือว่า balance of performance ในรายการนั้น
อืม
ๆ ว่าถ้าเราทำ lap time ได้ประมาณนี้เราควรจะต้อง
อืม
carry น้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไง
โดนโบกไปสัก200โลอะไรเงี้ย
อะไรประมาณนั้น ซึ่งน่าจะเป็นอย่างนั้น
<laughs> พ อรถเบามากไม่พอรถเบามากจริงๆเป็นกำลังใจให้ครับผมก็หวังว่าเราจะได้เห็นโปรเจกต์นี้สำเร็จขึ้นเร็วๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะว่ามันเป็นรถคนไทยอะผมไม่ได้เป็นเจ้าของนะผมไม่ได้มีส่วน develop ไม่ได้มีส่วนช่วยเลยนะแต่เรารู้สึกว่าแบบเราอยากให้คันนี้มันสำเร็จอะ
<laughs> ซึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นใช่ ครับ ได้ ครับ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ก็ ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
ได้ยินดีครับยินดีครับก็สุดท้ายครับผมใครชอบนะครับเรื่องราวของรถแบบนี้จะมีงานกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นในส่วนของรถคันนี้เราก็จะมีอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับเราก็จะมีทาง
อืม
IG นะครับ Tera S Motor นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ Facebook
อืม
Fanpage นะครับ Tera S Motor เช่นเดียวกันครับ
วันไหนที่จะอาจจะมีวิดีโอที่แบบวิ่งบนถนนให้เห็น
อะไรประมาณนั้น สักวันหนึ่งสักวันหนึ่ง อ๋อ
<laughs> ก็อย่าลืมรอดูได้นะวันนี้นะขอบคุณคุณศิลป์มากเลยครับให้เกียรติพวกเรามารบกวนมาดูรถสวยๆแบบนี้นะครับ
<laughs> ครับ ได้ ขอบคุณมากเลยนะครับผม ยินดีครับ ขอบพระคุณมากครับ
และแน่นอนที่สุดครับวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบครับใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บคุณศิลป์ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ